วันนี้ฉันออกมาเล่นสกี ดูสิพี่น้อง ฉันจะบอกว่า ฉันพยายามเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า ค่อยๆ เดินไป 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 ถอยหลังทำไม มึงจะถอยหลังทำไม มึงก็เดินไปข้างหน้าสิ ชิบหาย เดินไปข้างหน้า ค่อยๆ เดินไป ค่อยๆ เดินไป ค่อยๆ เดินไป เออ กระดึบกระดึบไป กระดึบไป สาม สี่ ซ้ายขวา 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 เออ เดินไป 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 ใกล้ละ ใกล้ละ มึงจะถอยทำไม มึงเดินมาได้ตั้งไกลแล้ว มึงยังจะถอยหลังไปอีก ชิบหาย เดินไปอีก เดินไปอีก ค่อยๆ เดินไป ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายไปขวาตาม ซ้ายไปขวาตามไปสิ ดันไป ดันไป มึงค่อยๆ เดินไป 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 มึงค่อยๆ เดินไป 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 ข้างหน้าเดินไป ชิบหาย มึงจะเดินถอยหลังทำไม แล้วเมื่อไหร่มึงจะถึงเนี่ย เส้นชัยมึงอยู่ข้างหน้า เส้นชัยมึงอยู่ข้างหน้า มึงจะถอยหลังทำไม มึงจะถอยหลังทำไม เอาซ้ายไปขวาตาม ซ้ายไปขวาตาม ซ้ายไปขวาตาม โธ่ ชีวิต ชีวิตโน่ ชีวิต ไอ้หมา